ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ
เอาความดีเป็นแกนกลางทางชีวิต เอาความคิดเป็นเครื่องช่วยอำนวยผล เอาแรงกายเป็นกลไกภายในตน นี่แหละคนมีค่าราคางาม เช้าของวันนี้ก็มีโอกาสได้มาให้ธรรมะแก่เด็กนักเรียน โรงเรียนบ้านแพงสะพัง ก็จะมีท่านผู้อำนวยการ คุณครู เจ้าหน้าที่ และนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมประมาณ เจ็ดสิบห้า คน ซึ่งกิจกรรมในวันนี้นั่นก็คือทางผอ.ท่านได้นิมนต์ให้มารับเทียนพรรษามารับผ้าอาบน้ำฝนตลอดจนสังฆทาน ซึ่งอาตมาภาพก็ถือว่าเป็นตัวแทนของคณะสงฆ์ที่มารับเทียนพรรษาแล้วก็มารับผ้าอาบน้ำฝนตลอดจนมาให้ธรรมะเล่าเรื่องราวความเป็นมาของการถวายเทียนพรรษาแล้วก็ถวายผ้าอาบน้ำฝนก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีที่ทางโรงเรียนได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อปลูกฝังคุณธรรมเพื่อปลูกฝังจิตสำนึกของประเพณีไทยของเราซึ่งสืบทอดมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันคือการถวายเทียนเข้าพรรษาให้เด็กนักเรียนได้เรียนรู้ประเพณีอันดีงามเมื่อเด็กเหล่านี้ได้เห็นตอนที่เขาเป็นเด็กเมื่อเจริญเติบโตขึ้นมาแล้วเขาก็จะเป็นบุคลากรที่ดีของบ้านเมืองเป็นบุคลากรที่ดีของประเทศชาติและก็พระพุทธศาสนาอาตมาภาพก็ถือว่าอนุโมทนาขอบคุณกับท่านผู้อำนวยการที่เล็งเห็นความสำคัญอย่างนี้แล้วก็ในทุกวันศุกร์นั้นอาตมาภาพก็จะมาให้ธรรมะพาเด็กไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ทำกิจกรรมการฝึกสติพานั่งสมาธิแล้วก็พาเดินจงกรม จนกระทั่งการสวดทำนองสารพันยะเพื่อให้เด็กนักเรียนนั้นได้ใกล้ชิดพระได้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนาแล้วก็ได้เห็นคุณค่าของพระพุทธศาสนาที่ตนเองได้นับถือมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเชื่อว่าเด็กในวันนี้เป็นผ้าขาวเราสามารถที่จะแต่งแต้มให้เด็กเป็นสีสันอะไรก็ได้มันอยู่ที่ครูอาจารย์มันอยู่ที่พระสงฆ์ซึ่งพระสงฆ์นั้นก็ถือว่าเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณทิ้งไม่ได้ต้องมาดูแลนักเรียนก็ถือว่าเด็กนักเรียนเหล่านี้เป็นพุทธบุตรของพระพุทธเจ้าซึ่งพ่อแม่ญาติพี่น้องของเขา รวมทั้งเขาด้วยก็นับถือพระพุทธศาสนาถึงแม้ว่าเขายังไม่เข้าใจคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงคุณครูแล้วก็พระสงฆ์นี่แหละ จะต้องให้เขาเข้าใจเรียนรู้ว่าศาสนาพุทธนั้นคืออะไรทำไมเราต้องนับถือพระพุทธศาสนาทำไมเราต้องเรียนวิชาพุทธศาสนาทำไมต้องนั่งสมาธิทำไมต้องเดินจงกรมทำไมต้องฟังเทศน์ฟังธรรมทำไมต้องเวียนเทียนเราก็จะให้ความรู้ตรงนี้ให้แก่เขาเชื่อว่า เด็กเหล่านี้ก็จะเป็นบุคลากรที่ดีสืบต่อไปก็อนุโมทนาขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่มีส่วนร่วมทำให้กิจกรรมดีๆเช่นนี้เกิดขึ้นก็หวังว่าอยากจะให้มีทุกๆปีแล้วก็แต่ละโรงเรียนในตำบลลำมะลาดหรือว่าในอำเภอท่าอุเทนถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้มีทุกโรงเรียนเพราะว่าเป็นสิ่งที่ดีอย่างมากเลย